ถ่ายหน้าปกไม่ได้อยู่
เอาเพลงมาจากไหน
ไม่รู้เพลงมากับลุงน้อย เฮ้ย ทำไมชักช้าจังเลยเนาะ
เอาเลย
อืม อุ๊ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เจ้าโกลคอยลง
นาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช
เออ ยังยัง
สิทธิเม นามะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ข้าพเจ้าพร้อมกับนางรำทั้งเก้ามาเป็นตัวแทนมาเป็นสะพานบุญให้คุณ สมบูรณ์ เสียงเหนือนะคะเนื่องจากเพื่อนได้บนไว้กับพ่อองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ตอนนี้ก็ได้สมดังมโนหมายแล้วว่าบนให้ลูกไปให้งานทำก็ลูกก็ได้เข้างานเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอให้องค์ปู่รับรู้รับทราบ ว่านางสมบูรณ์ เสียงเหนือมาทำตามสัญญาที่ได้บนกับองค์ปู่ไว้แล้ว ก็ขอให้ องค์ปู่ประทานพรให้ครอบครัวคุณ สมบูรณ์เสียงเหนือใช่ไหมถูกดีกว่า ค่ะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลมาทองไหลมา ขอให้ปัญหาไหลหนีขอให้ได้เป็นเศรษฐีร้อยล้าน ขอให้เรื่องการงานการเงินก็ขอให้ลื่นไหลเรื่องสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
มืด แล้วไฟเราไปไหนอ่ะ
มืดไว
เมื่อกี้มีไฟไม่ใช่เหรอ
ถอดไปตั้งแต่วันแข่งตะกร้อ
แล้วไม่ยังไม่เข้ามาคืนแล้วไม่ใช่เหรอยังไม่ใส่
แต่ยังไม่ได้ใส่
ไป ไป เรืออยู่กลาง แถวสอง
อ้าวไอ้แขกแขกแขก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
แฟลชไดรฟ์ก็ทำสำรองไว้บ้างก็ได้นะ ไม่ใช่อันเดียวก็ โอ้โหนางรำตั้งหลายคน ช่วยกันออกตังค์ซื้อแฟลชไดรฟ์อ่ะ สำรองไว้สักห้าอันนี่
คนละห้าสิบบาทเนาะ
อันนี้เสียก็ใส่อันนี้
เก็บคนละห้าสิบบาทเนาะ
อ่าสำรองนี่เงียบกิ๊บเจ้า
เอาย่าเนาะ โอ้เก็บเก็บเก็บ
เนี่ยถ้ามันผิดพลาดไปอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเห็นไหมไม่มีสำรอง
เก็บเลยเก็บเลยซื้อมาเลย
อย่ารอแต่อันเดียวเอาไปสักสิบอันเนี่ยแฟลชไดรฟ์อ่ะ
เพราะมันใช้งานมาหลายปีแล้วอันเดียวเนี่ย
เออ
จริงบอก
อันเดียวก็เกินคุ้มแล้วเนี่ย
เออเกินคุ้มเลยเนาะ
ประมาณสองสามร้อย
ซื้อมาเลยขอสักสามอัน
หืม
แล้วค่อยไปเอา ไปเอาไปเอากับแม่ไปอยู่ในในในโดมนะลูกค่อยไปเอาไป
ไปเอาเลยแม่อยู่ด้วยไปเอาวิ่งไปเอาเร็ววิ่งไปเอา วิ่งแม่แม่มาก่อนนะนะวิ่งไปเอากับแม่ ไปเอาก่อนอย่าเพิ่งดู คนปรับเสียงเพลนมันไม่ปรับให้
มันหมดเวลาลำแล้ว
มาปรับลำโพงให้หน่อย
ปิดไว้
น้ำมนต์บอกว่า มันจะหมดเวลาลำก็พอดี
อัน เบล เอาเสื้ออันนั้นน่ะเอาเสื้ออันโทรศัพท์เอา
คนละเตอร์ เลย
โทรศัพท์เลย
เอาเสื้อโทรศัพท์เอา
เครื่องบลูทูธเอาดีกว่า
เราเชื่อมบลูทูธเอาไป
เออเชื่อมบลูทูธเอาเอาสต็อปไว้ไหม
มันง่ายๆเชื่อมบลูทูธเอา
โชว์ดีกว่าเปรี้ยวไม่ต้องรอ เฮ้ยสดๆตอนไม่ได้
มืดแล้วเนี่ย แล้วไฟก็เอาไปก็ไม่เอามาใส่ไว้ให้ที่เดิม
อืม
ไฟกับยูฮัน
อืม
แม่เป็นบ้านหายไปไหนอะ
ถามพ่อสิลูกเป็นบาสอ่ะ
ไม่ใช่ขนไม่นี่เลย
ไม่มี เอามามาที่เนี่ยมันจะเล่นบาสอยู่นี่เหรอ
ไม่มันไม่รู้พ่อไปไว้ไหน
อ๋อ
ถ้าจะไปเก็บไว้แหละ ก็อยากให้เทปูนหน้าบ้านแล้วแหละ
เหรอ
ให้เล่นตรงนั้น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรือจากน้
ฮะ
พยายามอยู่ค่ะ
อ๋อ
พยายามอยู่ค่ะ มันก็ไม่ได้สักที
มาแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโต
มา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ